สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม หลายคนอาจจะงงนะครับผมว่าตอนนี้ PUBG Mobile ได้ปล่อยอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับผม ผมจะมาไขข้อความสงสัยให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผม ทาง PUBG Mobile Server ทดลองนะครับผม ทดสอบไปแหละ ของเซิร์ฟจีนนะครับผมมีการอัปเดตใหม่นะครับผมเป็น patch ที่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับผม ก็คือไฮไลท์สำคัญของมันน่ะก็คือการล่าบอสนั่นแหละครับผม ซึ่ง monster พิเศษเนี่ยมันจะมีเฉพาะอีเวนต์เทศกาลตรุษจีนเท่านั้นนะครับผม พอพ้นเทศกาลตรุษจีนไปนั้นมันก็ไม่มีแล้วนะครับผม ทุกคนไม่ต้องมาเครียดนะครับผมว่าเกมจะ เลอะเทอะกันไปใหญ่นะครับผม เกมยังคงเหมือนเดิมนะครับผม แค่เป็นอีเวนต์ของมันเท่านั้นเองนะครับ หลายคนอาจแบบว่าคิดนะครับผมว่าถ้ามาจะไม่เล่นนะครับผม ถ้ามาเซิร์ฟไทยคนจะไม่เล่นแน่นอน ถ้ามาจริงๆนะ ผมว่า 100% ยังไงก็เล่นครับผม เราอย่าไปซีเรียสครับผม มันมีกิจกรรมอีเวนต์ดีๆอย่างนี้ไหมเราเล่นเราก็ลองเล่นเฉยๆนะครับ ก็ คือเป็นสีสันของเกมนะครับผม ผมว่ามันสนุกดีนะ มันก็เหมือน Xshot ดีนะครับผม เฮฮานะ คลายเครียดนะครับผมแบบว่าเล่นเซิร์ฟเล่นแบบธรรมดามันก็ ชินไปแล้วว่าอยากลองอะไรใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันเนาะว่ามีอะไรมามั่งเนาะในการอัปเดตครั้งนี้ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับผม ซึ่งจะมี ฟังก์ชันนะฟีเจอร์ใหม่อ่ะ จะมีระบบ แต่งงานขึ้นมานะครับผม เหมือน Xshot เลยครับผม ก็จะมีระบบการแต่งงาน มีมาด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีจริงหรือเปล่าในเซิร์ฟไทยนะ น่าจะมีนะผม เหมือน Xshot เลยนะครับผม มีงานแต่งงานด้วย สุดยอด นี่ครับผมลองมาดูกันนะครับผมว่า ใน โหมดปกตินี่ครับโหมด ยังไงอะ โหมดปกติอะครับเล่น100 คนนะครับผม มันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดออกมาด้วยนะ พวก monster นะครับ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมดูเด นะครับ มันก็จะทำ damage กับเราด้วยนะ มันจะมากัดเราเงี้ย แต่พอเราฆ่ามันแล้วมันก็จะ drop ของนะครับผม นี่ดูครับผมต่อยมันนะเนี่ยจะ drop ของนะครับผม โอเคนะ มันจะ drop ของมาด้วยนะ ในโหมดปกตินะครับ เล่นในโหมดปกตินั่นแหละ มันก็จะมีของพวกนี้มาด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะ ผมไม่ได้เป็นคนอัดเองด้วย คือผมไปเอาคลิปเขามานะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูคลิปเต็มนะ ผมก็เอามาตัดคลิปเขามาอีกทีนึง ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้นะ นี่ครับเรียกการยิงเรียก airdrop โคตรเท่บอกเลย ดูดิ ถ้ามาเซิร์ฟไทยนี่ว่าผมว่าเท่นะ มันไม่ได้ปัญญาอ่อนอะไรนะครับ มันเท่ดีนะเนี่ยแปลกๆมันแปลกๆดีอะแปลกใหม่ดีอะ สุดยอดดูโอ้ฟ้าผ่าด้วย แล้วมันส่งไอ้ตัวนี้ออกมานะครับเป็น airdrop เราก็ต้องฆ่ามันด้วยนะ แล้วก็จะ drop ของให้เราดูดิ สุดยอด ดูได้หมวกแดงด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลย หมวกแดงนี้เหมือน ดารุม่านะครับ เห็นไหมดูดิเหมือนดารุม่ารู้จักปะ น่าจะรู้จักนะอ่ะโอเคไปดูอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นการลงบอสนะครับผม การลงบอสนะครับผมจะมีผู้เล่นอยู่8 คนนะครับผม
兽摧毁了我们的花园，各位勇士，请迅速搜出
ก็จะช่วยกันยิงให้บอสมันตายแหละ
准备对付年兽。
เนาะ ก็มาฟาร์มของนะครับวงก็จะบีบ เหมือน arcade แหละ แต่คือเราจะไปกัน8คนไปช่วยกันยิงอ่ะ ก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะ ไอเนี่ยไอที่คลิปเนี้ย มันคือผมเอาของเขามาอีกทีนะอย่าว่าผมละกัน คือผมหาลิงก์โหลดแล้วอ่ะหาลิงก์โหลดที่จะทำเองอ่ะ ผมหาไม่ได้นะก็เลยต้องเอาของเขามาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครอยากดูคลิปเต็ม
年兽将要出现，各位勇士，
หรืออยากไปติดตามช่องของเขานะ
请迅速转移到安全区。
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เล่นไปอย่างนี้นะ ผมก็ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย
小心，年兽即将出现。请各位勇士在限时内击败年兽。
年兽发怒了，大家小心！注意爆炸电球！感谢各位骁勇善战的勇士，成功驱赶年兽，守卫家园。
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ยังไม่มีเข้ามาเลย
ไอ้สัส